เราจะเห็นมาดู แล้วแบบดูถึงตีสามตีสี่แล้วคือนางก็แบบร้องไห้ทุกตอนอะแล้วนี่ก็แบบเอ๊ะมันขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เลยอะไปฟาดมาบ้างนะคะเมื่อคืน ตอนนี้ล่าสุดก็ดูไปประมาณห้าตอนแล้ว อืมเน็ตไม่ล็อกดีจะต่อยเลย มาแล้วทุกคน เอา <laughs> อะไรมันเหมือนเป็นคนสองอารมณ์ Good night ฝันดีนะบ๊ายบายอ้าว ใกล้ meeting รอบ premiere แล้วตื่นเต้นไหมครับอุ้ยก็มันก็มีความรู้สึกว่า คือตอนนี้ยังไม่ตื่นเต้นเพราะว่ามันยังไกลไม่มากพอทุกคน <laughs> แต่ก็อยากคุยกับทุกคนนะครับ ก็รอ แนะนำซีรีส์ทุกคนตอนนี้จะจะดูเรื่องอันนี้อยู่ Move to Heaven ก็มีความประคองน้ำตาอยู่นะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะตอนที่จะดู เพราะว่าชอบดูหนังเกี่ยวกับครอบครัวแล้วก็ดราม่าใช่ปะเราจะเห็นมาดู แล้วแบบดูถึงตีสามตีสี่แล้วคือนางก็แบบร้องไห้ทุกตอนอะแล้วนี่ก็แบบเอ๊ะมันขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เลยอะไปฟาดมาบ้างนะคะเมื่อคืน ตอนนี้ล่าสุดก็ดูไปประมาณห้าตอนแล้ว มันก็คือถามว่ามันมันเศร้าไหมก็มันก็เศร้านะ แต่เราจะไม่ได้แบบร้องไห้ขนาดนั้น คือมันก็ยังแบบคอคอประมาณตอนที่สองใช่ไหม ที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องแม่ เรื่องแบบว่าอ่ะไม่ spoil นะคะ ก็เกี่ยวกับคู่แม่ลูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ มันมันก็ติดนะ แต่ว่าพอแบบเรารู้สึกว่ามันติดใช่ป่ะ เราก็จะแบบดูจนมันหายติดละ แล้วค่อยนอนอ่ะ มันจะได้แบบฉันนอนหลับได้ ไม่บวมค่ะ เพราะว่ากินโซเดียมเยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะ ก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ ทุกคนมันจะบวมเร็วไปเปล่า เพิ่งมาไลฟ์เอง มันไม่น่ารักหรอ แก้มมันไม่น่ารักหรอ ถ้ามีบาดจับแก้มก็คือสิวขึ้นแน่นอน ดูดีขนาดแบบว่าแบบบางทีแบบชอบเอามือไปโดนหน้าคือสิวขึ้นแล้วทุกคน ขึ้นเก่ง ขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ ทรงผมจี้ช่วงนี้น่ารักมากเลย ก็คือมีความหน้ามาไง พอมีหน้ามาแล้วมันก็ทำให้เราแบบมีความแบบไอ้เต้า มีความแบบตุ้มอะไรแบบนี้ขึ้นปะ คิดว่าเห็นปะเนี่ยขนาดใส่ชุดเท่ๆแล้วพอมีหน้ามามันก็จะมีความแบบหนูเป็นไอ้เต้าหรือเปล่า มันเท่เหรอ สรุปมันเท่หรือมันเต้าเมาะ สมอแตะ สะแมะเตาะแห่ ห้าร้อยแล้วทุกคน เอาหกร้อยแล้วทุกคน ทุกคนรีบคุยกันเร็ว โอเค จะจะจะบอกฝันดีทุกคนนะคะ ก็ อืม เน็ตไม่ล็อกดีจะจะต่อยเลย มาแล้วทุกคน เอา <laughs> อะไรมันเหมือนเป็นคนสองอารมณ์ โอเคค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ฝันดีสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปฟาดซีรีส์สำหรับค่ำคืนนี้ แล้วก็จะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บาย See ya จุ๊จุ๊ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ